กับนักมวย ONE Championship นะฮะ
น้ำตาจะไหล ผมนึกว่ามันจะแขวนนมให้รายการผมแล้วคนเนี้ย หลังจากติดทีมชาติ นะ ผมชวนมันต่อยทุกรอบมันผมไม่ต่อยพี่ผมไม่ต่อยคนถามหาเยอะ เน้นเน้นเตะเด็ก โอเคอ่ะมอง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 ถ่ายรูปก่อนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Fight on Tour ชลบุรีครับผมขอบคุณสถานที่ตลาด วิ่งสู้ฟัดมาร์เก็ตครับผมซ้ายมือชื่ออะไรครับพี่
ลิปบุรินทร์ครับ ลิปบุรินทร์ครับ ลิปบุรินทร์ลิป
ลิฟลิฟโอเค พี่ลิฟนะครับผม โอเค มาไหนพี่
บางแสนครับ
บางแสนเนี่ยโอ้โหเด็กถิ่นเด็กถิ่นแถวนี้ โอเคขวามือชื่ออะไรครับ
เคนหมวยครับ
เคหมวยในพวนสิ
ไม่ได้
โอเคกติกา MMA นะผม MMA สมัครเล่น5ทีครับผม พี่เคยซ้อมเคยต่อย MMA มาบ้างไหมครับ
เคยมาสองสามครั้งครับ
ฮะ
เคยชกสองสามครั้ง
เคยชกสองสามครั้ง โอเค อ่ะฝากกรรมการเอ็มสบูนะครับ ผู้แม่นกับกติกาครับ เพราะผมก็ไม่เป็นกติกาเหมือนกัน มา นี่จะโชว์ซิกแพคเห็นสาวเยอะไม่ได้ มา
ครับนักกีฬาครับเชิญครับโอเคครับผม
โอเคหมวยชนะเดี๋ยวพาไปเลี้ยงไส้กรอก
สมัครเล่นไม่ใช่สอบนะครับห้ามใช้ไม่ต่อยกระเดือกชิ่งตาไม่เป้านะครับ มีน้ำใจนักกีฬานะครับป้องกันตามคำสั่งผมนะครับ
นี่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 
ห้ามครับห้าม
ห้าทีนะครับผม
โอเคครับนักกีฬาพร้อม
มา
พร้อม
เป็นคู่ที่สองของรายการเราครับ AMA ยากมากที่จะเห็นกติกา AMA บนเวทีมวยสตรีทนะครับผมโอ้ย
ซ้ายงัดขวาโอ้ยโอ้โห มึงจะไม่รัดกันเลยมึงจะจบแค่การเตะเลยวะ
เอ้ยจริงๆมัน อ่าโอเค โอเคครับผมกติกา AMA เราจะไม่นับนะ ถ้ามีอาการเราคือจับแพ้เลยนะครับผมเห็นอ่าเอาก็ฝากฝากพยาบาลมาดูหน่อยครับผมฝากพยาบาลมาดูพี่หน่อยครับ
จบไว้นิดนึงนะฮะ นะเฮ้ย
จบไวเหลือเกิน สายมหาลัยอ่ะพี่ไปละ.